ครับผมสวัสดีครับ คนภูสิงห์เนาะ
สวัสดีครับ
นะครับก็ มาตามมือนี้ก็เป็นโค้งสุดท้าย นะครับ ของคนภูสิงห์ นะครับ หลังจากที่งวดแรกออกไปกับผมนี่392 3โตตรงๆ งวดที่สองนี่หลุด เนาะ
ครับ
ก็เฮาเวลาเลขหลุดเฮาก็ยอมรับ
ครับผม
บ่มีข้อแก้ตัว
ครับ
<laughs> นะครับ ก็มาเว้าว่าศาลาพระพุทธเจ้าหาพระองค์ กะสร้างบ่แม่นคนภูสิงห์กะ เห็นน้ำกับปูว่าเฮาสิสร้าง หลังคาให้เพิ่นใหม่
ครับผม
นะครับสร้างเมื่อกี้ผมเว้ากับปูแล้วนะครับกะเพิ่นว่าประมาณ5-6หมื่นนะครับกะตัวเลขของคนภูสิงห์นี่อยาก ปล่อยเลขเพื่อ ให้ท่านผู้ชมผู้เพิ่นมีโชคมีลาภได้ซอยกันสร้างเนาะ
ครับผม
นะครับก็หวังว่างวดนี้งวดที่3ที่ปล่อยทางผมนะครับ พ่อใหญ่ที่และก็คนสุรินทร์ทีวีนะครับก็น่าจะเป็น แนวทางอีกแนวทางหนึ่งเนาะ งวดบ่แม่นคลิปแรกที่คนภูสิงห์ฝันเว้าความฝันสู่ฟังใหม่ในเพื่อผู้เบิ่นเข้ามาใหม่
อ๋อฝันแรกเนาะ
ครับ
ฝันแรกก็ฝันเห็นรถอันเพื่อนบ้าน
ครับ
อยู่ที่มองผมไปอยู่นั่นแหละมองเที่ยงน่ะนะ
ครับ
เพื่อนบ้านว่าอันรถเพิ่นเกิดอุบัติเหตุแหกโค้ง ตายยกคันว่าซั่น ก็ไปลักเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นทะเบียนรถเพิ่นก็494ครับ
สามตัวนี่494
ครับผม
สิบ่มี ครับ
บัดนี้ก็มันมาเกี่ยวกับอันทะเบียนรถ เจ้าของนำก็ แนวขี่รถเจ้าของน่ะไปแม่นบ่แล้วก็ไปเห็นนะ
อ๋อ
ไปเห็นรถเขาเกิดอุบัติเหตุทะเบียนรถเจ้าของก็506
506
ครับ
วะ
ก็ลงไว้จังซั่นละครับ เพื่อเป็นแนวทาง
คนตายหมดคัน ทะเบียนรถ ไอ้ตอนที่มันเกิดอุบัติเหตุนั่นบ่เห็นนี่เนาะ
บ่เห็นครับ
อ๋อจนได้มาฝันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
จังไปเบิ่งทะเบียนรถเพิ่น
ครับก็จำได้ว่าอัน เจ้าของเพิ่นแล้วก็รถนั่นล่ะแต่ว่าทะเบียนรถบ่เห็นเด้
ตอนฝันนั่น
ครับ
พอมาฝันแล้วก็เลย
ฝันแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นไปเลย
โอ้
ขี่รถผ่านกันเนี่ยเบิ่งโอ้รถจอดอยู่พอดีว่าเห็น ครับผม
แม่นคันเดียวกันบ่ล่ะ
คันเดียวกันครับ
โอ้ทะเบียนรถเพิ่น494
ครับ
แล้วก็เลขอิหยังก็เลขสองตัวอีก
เลขสอง
ที่ปล่อยไป
อ๋อเลขสองตัวล่างที่ผมจับให้ก็มี53กับ57
53กับ57แม่นชุดนี้เนาะ
ครับ
นะครับ ใส่ให้ทบทวนความจำให้กับ FC เพิ่นก่อนเนี่ย นะครับ494 53 57 นะครับ ที่คนภูสิงห์เพิ่นจับให้เนาะนะครับ แล้วก็ 506 นี่เป็นเลขทะเบียนรถของเจ้าของ
ครับ
มันเป็นเบอร์โทรของพ่อใหญ่ธีได้นี่
บ่
พ่อใหญ่ธีเป็น 605
ครับ
หลายคนก็จอบหลอยเบอร์โทรของพ่อใหญ่ธีอยู่เด้ ออกเกือบซุงวดเด้
ครับ
งวดที่แล้วก็ 46 ก็บ่แน่ได้งวดนี้มันอาจจะมา
ครับผม
06 หรือว่า 05 เนาะนะครับ ไอ้นี่เป็นความฝันในคลิปแรกเนาะนะครับ ก็มาเห็นโทรหาผมว่าฝันแล้ว
ฝันเมื่อคืนนี่ครับ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย ฝันว่าเมียกับน้องไผ่นั่นเพิ่นไปลุ้นเลขกันอยู่เทิงเถียงนั่นล่ะ เถียงที่ผมไปนอนอยู่นั่นล่ะ
ครับ
ผมก็จูงรถมอไซค์ว่าขี่มอไซค์รถน้ำมันหมด จูงเมื่อยก็เมื่อย ขึ้นไปกำลังสิขึ้นเถียงเพิ่นก็ลุ้นเลขกันสองคนเพิ่น
ไผเมีย
ครับ เมียกับน้องไผ่
เมียกับน้องไผ่
ครับ
อ๋อ
เพิ่นก็ฮ้องขึ้นบักดังอยู่ โอ้ย เลขออกแล้ว 61 ล่าง เพิ่นว่า
61 ล่าง
เจ้าของไป ห้วย จำได้ส่ำนั้นล่ะครับ ตื่นเลย
โอ้
ครับ จำได้ส่ำนั้นล่ะ
ไอ้ที่เพิ่นเห็นเพิ่นนั่งลุ้นเลขนั่น
ครับ
เพิ่นฮ้องบอกว่าเลขออกแล้ว
เลขออกแล้วเพิ่นว่า
เออ 61
61 ล่างเพิ่นว่า
61 ล่าง
ครับ
โอ้ย คือบ่ฟังต่อให้ได้ <laughs> เลขรางวัลที่ 1 นำ
ยังว่าจำได้ส่ำนี้
โอ้ ก็ฟ้าวตื่นแฮงโพดเนาะ
ครับผม
อ๋อ หรือมันสิมา 61 ล่างอีหลีบ่
บ่ฮู้เด้อ อันนี้คลิปแรกที่ผมลงก็ว่า ที่เพิ่นมาบอกเนาะว่า โอ้ย เลขที่มึงซื้อมันบ่ออกดอก มันสิออกสาม
หม่องเดียวกันบ่นี่
เถียงเดียวกันครับ
เถียงที่ไปฝันได้ 392 อ่ะ
ครับผม
โอ้ บ่แน่ได้เนาะ งวดก่อนนั่น ที่ออกคลิปนำผมนั่น 392 เม็ดเดียว เข้าสามตัว
ครับ
มางวดนี้ได้เม็ดเดียว
เม็ดเดียว 61
โอ้ย คือคักแท้
61 ล่าง ล่างพร้อมเลย 61 ล่าง
61 ล่างเลย
แต่ว่าผมก็เอาบ่อันทะเบียนรถมอไซค์เห็นไหม ที่ว่าจูงหมดน้ำมันน่ะไหม เจ้าให้เอฟซีบ่หรือจังได อย่ามันออก
ทะเบียนรถที่จูงไปเนี่ย น้ำมันหมดน่ะนะ
ครับ
ห่วย ตัวใดล่ะ
919 โอ้ 199
199
ครับ 199 ทะเบียนรถเพิ่น
สามตัวนี่นะ
สามตัวครับ มันสิหลายบ่หรือจังไดก็พิจารณาเบิ่งเลย
มันก็ตัวเดียวเด้นี่
ครับ มันก็ตัวเดียวกันได้ บอกไป
เพราะว่า 6 กับ 9 แม่นบ่
ครับ
ผมว่ามันสิมา 19 สิมาดุอะแท้ งวดที่แล้วก็ 19
บอกได้ 99
99 นี่ก็อย่าลืม 61
ครับ
6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
บ่แน่เด้
โอ้ ฝันว่าจูงจนเมื่อยหมด รถมอเตอร์ไซค์นะครับผม
จูงรถมอเตอร์ไซค์จนเมื่อยหมด
รถมอเตอร์ไซค์หมดน้ำมัน
ก็ถ้ากลับหัวกลับหางมันก็เป็นตัวเดียวกัน
ครับ
เออ 61 เนาะ
ครับ
19 โอ้ บ่แน่ได้งวดนี้นะครับ เพื่อ
พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง 61 ล่างนี่เพิ่นบอกล่างผมเลย
บอกล่างพร้อม
ครับ
เลขออกแล้ว 61 ล่าง
ครับ
โอ้
เจ้าของว่าห้วย ก็ตื่นเลยบัดนี้ <laughs> เป็นคนที่ฝันยากแฮง ผมเป็นคนฝันยากอยู่ดี
ก็จะถ่าจนเกือบสิเลขออกได้นี่ จังได๋ความฝันนี่
ครับ
เออ เพราะว่างวดที่ผ่านได้อิหยังก็ 392 นี่ก็ลงไปปลายงวดพุ้นได้เนาะ
ครับ
เป็นคนที่ฝันแบบยากแฮง
ฝันยาก
ไอ้นี่ก็ถือว่าไปฝันอยู่หม่องที่ได้ 392
ครับ
งวดนั้นได้เลขบน งวดนี้น่าจะได้เลขล่าง คือความฝันก็เป็นได้เนาะ
ครับ
ครับ เอา ท้ายสุดมีหยังฝากเอฟซีเพิ่นแหน่ครับ โอ้ บ่ทันได้ให้เบิ่งเลข
โอ้
โอ้
สิฝากแล้ววะ
สิฝากแล้ว
นี่
นะครับ นี่นะครับ เป็นงวดนะครับ อีกงวดหนึ่งเนาะนะครับ ที่คนภูสิงห์เพิ่นฝันนะครับ ว่าเห็นเมียกับน้องไพร่ไปลุ้นเลขนำกันเนาะนะครับ ซึ่งที่ไปพ้อนั่น ไปพ้อช่วงที่เพิ่นประกาศเลขแล้ว เลขท้ายพอดีเนาะ
ครับ
นะครับ บอกว่าเลขออกแล้ว 61 นะครับ ล่างด้วยเนาะนะครับ แล้วก็รถนะครับ ก่อนสิไปฮอดน่ะคือจูงรถน้ำมันหมด
ครับ
ทะเบียนรถนี่ 199
ครับ
เออ นะครับ เอา นะครับ งวดที่แล้ว 46 งวดนี้อาจจะเป็น 49 ก็ได้เด้
ครับ
เออ เนาะ นะครับ เอา ท้ายสุดนี่ฝากความหวังไว้กับคนภูสิงห์
ครับผม
ให้มีหยังฮอดเอฟซีเพิ่นแหน่
ก็เลขที่ได้มาก็ให้พิจารณาเบิ่งครับ มันก็แค่ความฝันเนาะ จะออกบ่ออกเฮาก็บ่ฮู้
ครับ แม่น
ครับ ใช้วิจารณญาณเบิ่งเอาครับ
ครับ
ก็ผมว่า 61 นี่ มันก็คล้ายๆเลขที่เพิ่นบอกชุดนั่นล่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าอยู่ล่างก็คืออยู่ล่างล่ะคือมั้ง ผมว่าเนาะ ก็พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับ
ครับ
ขอให้สุขๆหมานๆครับผม
ครับผม ครับ ท้ายสุดนี้เนาะนะครับท่านผู้ชม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
แต่ว่าหลายคนก็ฝัน อย่างผมพ่อใหญ่ที่นี่ฝันตั๋วเจ้าของ <laughs> ผู้เพิ่นฝันแม่น มันอาจจะเป็นอีกตัวเลขที่จะให้โชค ให้ลาภ ให้ชัยเฮาเนาะในงวดวันที่ 16
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เพราะว่าล่างก็ซื้อเอามันแต่ล่างน่ะนะ บ่ต้องขึ้นบน
ครับผม เอาเน้นล่างเลยว่าซั่นเนาะ
ครับ
ครับผม ท้ายสุดขอบคุณครับผมคนภูสิงห์ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ